เอาละฮะมังกรนะครับมังกรนะฮะทั้งดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อยู่ด้วยกันแล้วนะฮะนะพฤหัสเสาร์มันคือการเปลี่ยนแปลงมันคือการเริ่มต้นนะครับมังกรเปลี่ยนแปลงแล้วดีอาจจะต้องเบรกอะไรบางอย่างบางทีคุณทำอะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยดีไม่ดีก็อย่าไปทำมันสิครับนะไม่ดีก็อย่าไปทำมันก็ทำอะไรใหม่ๆบ้างเพราะนั้นเนี่ยคนมังกรเนี่ยคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยทำอะไรใหม่ๆดีมันเป็นดวงการเปลี่ยนแปลงมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วเฮงนะเปลี่ยนอะไรบ้างล่ะเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนห้องนอนเปลี่ยนทิศทางการนอนเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะครับเปลี่ยนผ้ามุ้งผ้าม่านมันก็จะดีสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับเปลี่ยนแล้วดีต้องให้มังกรนะฮะแต่บางทีมันก็กลัวเอ๊ะมันเปลี่ยนแล้วมันจะดีป่ะแต่ว่าดวงในช่วงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมันดีมันเกิดความสุขนะฮะอ่ามีความมั่นคงมากขึ้นนะมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเหนื่อยหน่อยนะฮะวางแผนหน่อยเรื่องเงินอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับเรื่องความรักก็ดูแลกันหน่อยแล้วกันนะฮะคนโสดก็อาจจะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังเป็นราศีที่ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะครับไม่ประมาทนะฮะนะอาจจะเปลี่ยนในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยจากที่ไม่เคยออกกำลังกายกลับมาดูแลกลับมาออกกำลังกายกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับดวงของคุณต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วจะดี เอาละฮะมาถึงลัคนาราศีกุมใน หนึ่งเดือนกับอีกสิบวันตรงนี้นะครับพูดไปสองภัยเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองหมายความว่ายังไงหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยลัคนาราศีกุมอาจจะต้องกลับมาดูแลตัวเองกลับมาเงียบสงบสุขุมนุ่มลึกนี่นะกลับมาดูตัวเองนะครับนะช่วงนี้ Facebook ก็เบาๆหน่อยนะมีปัญหากันนะครับชาวราศีกุมดวงก็ต้องเงียบต้องมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตัวเองให้ดีนะครับให้ความสำเร็จของเราเนี่ยมันเป็นกระบอกเสียงแทนตัวเรานะครับคุณเองก็อาจจะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามที่มันเทาๆก็ต้องเบาหน่อยต้องเบรกหน่อยนะครับนะมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของคดีความด้วยนะฮะนะก็ต้องไปจัดการมันก็อาจจะเป็นวิบากกรรมเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะครับรัดกุมรอบคอบอะไรไม่ดีก็ต้องตัดออกนะครับก็ขอให้ตั้งใจนะชาวราศีกุมนะฮะต้องใช้ความนิ่งนะฮะจัดการเรื่องนี้ฮะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเงินก็เดี๋ยวดีขึ้นนะครับเรื่องความรักก็ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะรวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับที่อาจจะมีปัญหาตามมานะครับเพราะนั้นกุมเนี่ยนะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวเก็บตัวให้ดีนะครับผ่านพ้นได้แน่นอนแล้วก็ดีขึ้นด้วยฮะ ราศีถัดไปครับก็คือชาวลัคนาราศีมีนมีนต้องบอกว่างานดีเงินดี happy มีความสุขหนึ่งเดือนสิบวันจากตรงนี้ไป ก็จะส่งผลทำให้คนลัคนาราศีมีนเกิดเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นนะครับนะเกิดความสุขนะแต่ความสำเร็จกำลังรอนะนะฮะทุกอย่างก็กำลังจะไปได้สวยในหนึ่งเดือนกับอีกสิบวันตรงนี้ระยะเวลาไม่ได้นานเพราะนั้นวันที่ยี่สิบแปดก็กดปุ่มสตาร์ทเลยลุยเลยนะครับนะวันนี้ก็คิดวางแผนแล้วก็ลุยเลยนะครับนะก็จะมีความสุขมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทุกอย่างก็จะดีมากขึ้นนะฮะนะงานเงินก็ลงตัวดีแต่ว่ารายจ่ายเยอะนะบางทีได้งานมาได้เงินมามันอาจจะไม่ได้แบบว่าวางแผนนะครับชาวราศีมีนก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยการจ่ายมันก็เป็นเรื่องดีนะครับซื้อบ้านนะไม่ต้องไปเช่าเขาซื้อรถเป็นของตัวเองก็เดินทางสะดวกนะครับเอาไว้ใช้ทำมาหากินได้ถึงแม้รายจ่ายจะมีเข้ามาแต่มันก็เป็นรายจ่ายเพื่ออนาคตทั้งนั้นนะครับก็วางแผนกันได้ดีแล้วกันนะฮะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะความรักก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับแต่คนมีคู่ก็จะดีขึ้นนะฮะเรื่องสุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นนะครับต้องบอกว่าชาวราศีมีนเป็นอีกหนึ่งราศีที่เกิดโอกาสที่ดีนะครับหลังจากดาวพฤหัสยกย้ายในครั้งนี้ครับนะขอให้ตั้งใจนะมีนเป็นกำลังใจให้นะครับ